เรื่องของคนสองมิตินั้นมี เขาเรียกความ ในเนื้อหานะมากมายนะคะ เพียงแต่ว่า ภันเตได้เอ่ยกล่าวว่าคนสองมิตินะหรือว่าสภาวะของวิถีชีวิตที่พวก คนสองมิติได้พบเจอนะคะ ก็คืออาจถูกบีบคั้นทางโลกนะคะ วิถีชีวิตที่เร่ร่อนไม่มีที่อยู่อาศัย หรือว่ามีแต่ว่าอยู่กับที่ไม่ได้นานนะคะ ก็จะ ได้เปลี่ยนที่อยู่เป็นว่าเล่นนะคะ แล้วก็วิถีชีวิตก็คือจะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ สูงสุดนะ คือ อาจจะมีสภาวะหนึ่งที่ มีทุกอย่างนะ ทางโลกธรรม8นะคะ ชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ โชคลาภวาสนาลูกหลานบริวารมากมาย แต่พอถึงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ทุกอย่างก็ค่อยๆหายไป เหมือนกับว่าให้เขาได้ให้เราเรียนรู้เรื่องของความทุกข์นะคะ ในทางโลกิยะนะ และได้เข้าถึงธรรมที่แท้จริงนะคะ ธรรมของพระพุทธองค์นั่นคือ เรียนรู้ความสุขความทุกข์นะคะ และ สามารถที่จะมีจิตใจที่เข้มแข็งได้นำพาตัวเองนั้นรอดพ้นจากนะคะอุปสรรคปัญหาต่างๆ คือเอาชนะความทุกข์นั้นได้โดยการเข้าหาธรรมนะคะ สภาวะของความทุกข์เหล่านั้นคือบทเรียนนะคะที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้นะคะ ที่เราได้เรียนรู้ว่าทำเช่นไรถึงจะเอาชนะความทุกข์นั้นได้ ในลักษณะของคนสองมิตินั้นจะพบเจอเรื่องพวกนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่ายัง ไม่เข้าใจในสภาวะวิถีชีวิตที่เราได้ดำเนินไปนะ ได้เจอความทุกข์เหล่านั้นนะคะ และยังวนเวียนอยู่กับทางโลกิยะนะคะ ยังค้นหาทางออกไม่เจอ ท่านก็จะต้องไปให้ถึงที่สุดในความทุกข์นั้นนะคะ เขาเรียกว่าไม่มีผู้ใดสอนท่านได้นะคะ นอกจากนะคะตัวตนของท่านจริงๆนะคะ แต่ถ้าหากว่าท่านใดได้มาพบนะคะ ได้มาพบคลิปนี้นะคะ ที่ภันเตได้เอ่ยเรื่องของคนสองมิตินั้นนะ เรามีนะคะ เรามีเส้นทางหนึ่งที่ จะบอกท่านนะคะ เพราะนี่นะคะ คือเส้นทางที่พวกเราจะต้องมาเชื่อมกระแสธรรมนะคะ ในตัวตนของเราเองนะคะ เมื่อกระแสธรรมนั้นถูกเปิดออกท่านจะเข้าใจนะคะ ว่าจริงๆแล้วนั้นสิ่งใดที่ท่านกำลังค้นหาอยู่ภายในตัวตนของท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามภันเตนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ด้วยนะคะ